สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมพาทุกท่าน และผมและลูกชายครับ แม่มาที่นี่มาที่นี่ชื่นฉ่ำใจที่วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหารนะครับ แม่ชื่นใจเราก็เรียกกันว่า วัดสระเกศ วัดภูเขาทองนะครับ ดูกรุงเทพแหงนมองเห็นโอ้โหภูเขาทอง งดงาม นะครับเป็นสีมงคลเป็นสีมงคลกับ ชาวกรุงเทพนะครับ พระบรมบรรพตนะครับเป็นสิริมงคลกับทุกท่านเดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติเดินทางมาโอ้โหรถทัวร์จอดกันนะครับ ทั้งที่มาเป็นทัวร์ทั้งที่มาแบบ backpack นะครับมากันเอง2ท่าน3ท่าน นะครับ2คน3คนเดินผ่านมองส่องพระ มอง <laughs> ถ่ายรูปนะครับดูไปเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ ผมก็มาพาลูกชายมา นั่งข้างพระวิหารนี้แม่ ได้ยินเสียงธรรมะจากพระเดชพระคุณนะครับ สมเด็จเกี่ยวอุปเสโนนะครับแม่นะครับท่านมีเมตตามากๆนะครับได้ยินแล้วก็ชื่นใจ นะครับได้ยินสถานที่แห่งวัดสระเกศนี้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับสวยงามสวยงาม พื้นนี่เงาวับเลยนะครับพื้นนะครับ นะครับท่านมีเมตตามากๆนะครับได้ยินแล้วก็ชื่นใจ นะครับได้ยินสถานที่แห่งวัดสระเกศนี้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับสวยงามสวยงาม พื้นนี่เงาวับเลยนะครับพื้นนะครับ ให้มากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งองค์ปางนั่งนะครับ เดี๋ยวผมเขียนชื่อไว้ให้ในรายละเอียดนะครับ ทั้งองค์ที่ประดิษฐานนะครับ นั่งอยู่ ปางสะดุ้งมารทั้งองค์ที่ยืนโห องค์ใหญ่สีทองทั้งงานนะครับที่นี่เขาก็ จัดนะครับ เขาเรียกอะไรผู้ที่แนะนำชาวต่างชาติไกด์นะครับมีไกด์นะครับเขาก็ แนะนำนะครับไม่เหงาชาวต่างชาติมาสอบถามอะไรตอบได้ ทีนี้ต่างชาติเขาก็เก่งแล้วนะครับเขาก็ดูใน Google ด้วย นะครับผ่านผมมาผ่านลูกชายมาเขาก็ยิ้ม ผมก็นำภาพบรรยากาศดีๆสบายๆผมเองก็ต้องยอมรับว่ามีความสุขมาก นะครับมาที่นี่ ก้มลงกราบพระ3 ครั้งนะครับ พาลูกชายยกมือไหว้นะครับตามภาษาเขาแหละนะ ตามภาษาเด็กน้อยนะครับ นั่งข้างพระวิหารลมเย็นก็อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสครับ วันนี้ก็นำมาฝาก แล้วก็อยากจะเชิญชวน นะครับมาไหว้พระมาทำบุญ มานั่งสมาธิมาเดินจงกรมมาขึ้นพระ อุดมบรรพต นะครับหรือ เจดีย์ภูเขาทอง นะครับภูเขาทองขึ้นไป กราบสักการะอธิษฐานโชคดีทั้งปีทั้งปีทั้งปี โชคดีมีความสุขหลายท่านมาอธิษฐาน นะครับ ก็สมความปรารถนา นะครับอันนี้เขาก็เล่าให้ฟังต่อๆกันมาดูในรายการบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้นำมาฝากครับอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยถ้าผมพูดผิดไปอะไรไปต้องขอประทานโทษทุกท่านนะครับผมไม่มีสคริปต์นะครับ ตั้งใจพูดถ่ายทอดความรู้สึกสบายใจมากราบพระที่นี่วัดสระเกศ เป็นสิริมงคลทุกท่านวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณขอบคุณขอบคุณและขอทุกท่านมีความสุข นะครับผมฝากไว้คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนา เฮงเฮงรวยรวยวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ แหงนมองเห็นโอ้โหภูเขาทอง งดงาม นะครับเป็นสิริมงคลเป็นสิริมงคลกับ ชาวกรุงเทพนะครับ พระบรมบรรพตนะครับเป็นสิริมงคลกับทุกท่านเดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติเดินทางมาโอ้โหรถทัวร์จอดกันนะครับ ทั้งที่มาเป็นทัวร์ทั้งที่มาแบบ backpack นะครับมากันเอง2ท่าน3ท่าน นะครับ2คน3คนเดินผ่านที่ประดิษฐานนะครับนั่งอยู่ ปางสะดุ้งมารทั้งองค์ที่ยืนโอ้ องค์ใหญ่สีทองทั้งหลาย นะครับที่นี่ วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหารนะครับ แหม ชื่นใจเราก็เรียกกันว่าวัดสระเกศวัดภูเขาทองนะครับ